สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ ประจำสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าสนุกสนานเหลือเกินสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะเมื่อคืนนี้นิวคาสเซิลครับ เปิดรังเซนต์เจมส์พาร์ค แพ้ซะแล้วนะฮะหลังจากที่ฟอร์มดีๆมาหลายนัดติดต่อกัน แต่ให้แพ้ให้กับทีมที่ต้องบอกว่าไม่ต้องเสียใจครับ แพ้ให้กับทางด้านของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่กำลังขับคั่วลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในฤดูกาลนี้ แล้วก็ทำแต้มไล่บี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยบีบเข้ามาเหลือแค่คะแนนเดียว แม้จะแข่งมากกว่า หนึ่ง นัดก็ตาม ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้หากใครได้นั่งดูนั่งชมเกมอยู่ก็ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยสิบนาทีแรกเนี่ยเกือบจะทำประตูขึ้นนำได้ สองครั้ง สองคาเต็มๆ แต่หลังจากนั้นครับพอทำไม่ได้กลายเป็นว่าเกมเนี่ยกลับมาเป็นของอาร์เซนอลอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วแหมผมว่าเป็นวันที่อาร์เซนอลทำผลงานได้ดีกว่าทั้งจังหวะการเข้าทำจังหวะการครองบอลรวมไปถึงจังหวะสุดท้าย มาร์ตินโอเดการ์ดครับยิงเปิดให้อาร์เซนอลออกนำไปก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งในนาทีที่สิบสี่หลังจากที่อย่างที่บอกครับสิบนาทีแรกพอนิวคาสเซิลทำจะทำได้แล้วมันไม่ได้โอกาสมันเลยพลิกกลับมาให้เป็นการขึ้นนำของอาร์เซนอลจากนั้นก็บทบี้กันในแดนกลางบทบี้กันในแดนหลังต้องบอกว่าเป็นวันที่อีกวันหนึ่งที่ผมว่าแฟนนิวคาสเซิลที่นั่งดูอยู่ก็คงคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้มันเป็นวันที่คนที่เป็นเดอะแบกของทีมอย่างบรูโน่กิมาไรส์ครับแดนกลางคนเก่งชาวบราซิลเล่นไม่ออกคุมเกมไม่ได้สร้างสรรค์เกมไม่ได้อย่างที่เคยเป็น คาลัมวิลสันโดนกองหลังของทางด้านอาร์เซนอล ประกบอยู่มิดเลยแล้วก็ตัวเองก็เสียสมาธิไม่เหมือนทุกวันที่เคยเป็นสู้ไม่ได้นะครับครึ่งแรกจบไปด้วยความหงุดหงิดของผู้เล่นหลายต่อหลายคนนะโดนแซะโดนอะไรแล้วก็เก็บอาการไม่อยู่ทางด้านของฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับซึ่งปกติเนี่ย จะเป็นทีมที่กระทำเขามากกว่านะในเกมไมเกมที่เรียกว่าจิตวิทยาในสนามแต่วันนี้กลายเป็นอาร์เซนอลทำได้ดีกว่า กรานิตชาก้าครับซูเปอร์มนุษย์ยั่วยุนะที่เขาเคยเก่งในเรื่องนี้เมื่อหลายฤดูกาลก่อนฤดูกาลนี้ลดบทบาทในเรื่องนี้ลงมาวันนี้ก็ทำแบบนั้นอีกครั้งแต่ว่าไม่ได้ทำน่าเกลียดเลยครับเป็นการเล่นจิตวิทยาในเกมการสะกิดนิดกระตุกหน่อยคือเรียกว่าเก๋าเก๋ามากๆอยู่แล้วนะสำหรับชาก้าถ้าเกิดใครเห็นการเล่นของเขาอีกคนที่สำคัญของทางด้านอาร์เซนอล ก็คือจอร์จินโญ่ครับมิดฟิลด์ตัวที่ซื้อมาจากเชลซีเมื่อตอนตลาดมกราที่ผ่านมาอย่างนัดที่ผ่านมานัดที่แล้วครับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ส่งผลให้อาร์เซนอลพลิกกลับมาชนะได้เกมก่อนก็คือการส่งทอสซาลงมาแทนมาร์ติเนลลี่การส่งจอร์จินโญ่แทนโทมัสปาเตวันนี้ก็เห็นเหมือนกันครับว่าจอร์จินโญ่อยู่ในสนามนั้นทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างในทีมการ delay เกมการดึงจังหวะการควบคุมจังหวะจากแดนกลางจอร์จินโญ่ทำได้ดีแล้วนอกจากนั้นครับภาวะความเป็นผู้นำ ต้องบอกว่าวันนี้มีกัปตันทีมทางด้านของอาร์เซนอลมีกัปตันทีมอยู่ในสนาม หากมองตามบทบาทแล้วจริงๆอ่ะก็คือมาร์ตินโอเดการ์ดผู้ยิงจุดประกายความหมายให้กับทีม แต่หากมองในสนามจริงความมุ่งมั่นอันนี้ต้องให้กับทางด้านอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกขออภัย แล้วก็กานิชาก้านี่ก็สายผู้นำยั่วยุ <laughs> แล้วก็จอร์จินโญ่ก็เป็นคนที่คอยควบคุมอารมณ์เพื่อนให้ใจเย็น อย่าไปเล่นตามเกมของนิวคาสเซิลกลายเป็นเหมือนมีกัปตันทีมอยู่ในสนาม สี่ห้า คนนะฮะแล้วก็ทำให้วันนี้ รูปเกมในแดนกลางหรือรูปเกมทั้งหมดของอาร์เซนอลนั้นทำได้ดีกว่านิวคาสเซิลจุดนี้ต้องยอมรับเพราะนิวคาสเซิลเนี่ยหากมองที่ตัวคีเรียนทิปเปียที่เป็นกัปตันทีมในหลายนัดในตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวันนี้คีเรียนทิปเปียก็น็อตหลุดพอสมควรเมื่อถูกยั่วยุถูกกดดันนะครับถูกกดดันจากคะแนนจากอะไรก็ต่างก็ตามวันนี้ทำให้คีเรียนทิปเปียเนี่ยหลายๆครั้งก็ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ทำให้ควบคุมนักเตะควบคุมเพื่อนๆไม่อยู่เช่นกันนะครับบูโน่กิมาไลท์พอวันที่เล่นไม่ออกแดนกลางของนิวคาสเซิลก็หายไปเลยเช่นกันโจวิลล็อกที่โชว์ฟอร์มดีๆมา สามสี่ นัดติดวันนี้ก็เงียบนะครับโจลินตันก็ทำได้แค่ขยันแต่ในวันที่ไม่เป็นใจมันก็เป็นเช่นนี้นะหลังจากนั้นก็กลายเป็นประตูที่สองของทางด้านอาร์เซนอลครับจากการที่บอลไปโดนขาของฟาเบียนชาเข้าประตูตัวเองไปแพ้ไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับก็เป็นสกอร์ที่ถามว่าน่าเสียใจไหมสำหรับแฟนนิวคาสเซิลผมก็บอกไม่ไม่ต้องเสียใจนะวันนี้เล่นได้ไม่ดี ก็ต้องยอมรับความจริงมันคล้ายๆกับวันที่เจอกับแอสตันวิลล่าครับแต่วันนี้วันทีมที่เราแพ้เนี่ยทีมที่นิวคาสเซิลแพ้กับ อาร์เซนอลเนี่ยมันไม่ใช่ทีมกะโหลกกะลาเป็นทีมระดับลุ้นแชมป์แล้วก็อาร์เตต้าวันนี้ทำได้ดีจริงๆนะครับการเปลี่ยนแผนของเขาการใช้จาคุบคิวิออครับลงมาแทนทางด้านของร็อบโฮลดิ้งนะครับก็ทำให้กองหลังนั้นแน่นอนขึ้นครับแม้จะมีจังหวะหวาดเสียวอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นไรครับทำผลงานได้ดีก็มุ่งหน้าเดินหน้าเก็บแต้มลุ้นไล่ล่าแชมป์ต่อไปเพราะว่าเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ยก็มีหลายคู่ขอย้อนกลับไปนิดเดียวนะครับไม่นานแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ยังฟอร์มแรงเหมือนเดิมครับเอาชนะลีดยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งแม้มีโอกาสที่จะได้สามประตูต่อศูนย์ด้วยเพราะตอนนำอยู่ สองศูนย์ เนี่ยตอนนั้นอิคายกุนโดกันยิงจุดโทษครับเป็นนำ สองศูนย์ นะแล้วได้ลูกจุดโทษแล้วในสนามมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่ในสนามหลายคนก็น่าจะคิดว่าเฮ้ยฮาแลนด์ต้องยิงแหละเพราะเขา เป็นดาวซันโวของทีมและเป็นคนยิงเป็นเพชฌฆาตตัวยิงจุดโทษให้กับทีมอยู่แล้วแต่แล้วทางด้านฮาแลนด์เนี่ยก็บอกเฮ้ยนายยิงเถอะพี่พี่กุลพี่กุนโดกันพี่ยิงเถอะก็คือให้กัปตันทีมเพราะว่ากุนโดกันเนี่ยยิงแล้วสองประตูในแมตช์นี้ถ้ากุนโดกันยิงได้อีกจะเป็นแฮตทริกของเขาแต่แล้วครับกุนโดกันก็ยิงไม่เข้า ทำให้จังหวะที่สวนกลับมาเป็นลีดที่ตีไข่แตกไล่มาเป็นสองประตูต่อหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้เป๊ปแบบหัวร้อนเลยว่าอะไรของมึงวันนี้เออไปให้กุนโดกันยิงทำไมเออเกือบดีนะที่ยังเก็บชัยชนะได้ถ้ามันจบเกมด้วยการเสมอล่ะ ความใจดีแบบนี้มันอาจจะใช้ได้ในหมู่มิตรภาพนะครับแต่ในการแข่งขันมัน อาจจะเสี่ยงเกินไป นี่ก็เรื่องราวของ แมนซีก็เอาชนะมาได้ จากนั้นก็เชลซีปลดล็อกสักทีครับชัยชนะแรกของแฟรงค์แลมพาร์ดชนะบอร์นมัธไปได้หนึ่งประตูต่อสามบุกไปชนะที่บ้านบอร์นมัธนะครับสเปอร์ของไรอันเมสันท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เอาชนะคริสตัลพาเลซไปหนึ่งประตูต่อศูนย์วูฟแฮมตันเอาชนะแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และลิเวอร์พูลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้สถานการณ์ตอนนี้ ลิเวอร์พูลแบบว่ามีลุ้นสุดๆนะเพราะเมื่อคืนนี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แพ้กับเวสต์แฮมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เอาเป็นว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจี้มาแล้วลิเวอร์พูลมีหกสิบสองแต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีหกสิบสามนิวคาสเซิลมีหกสิบห้า สามทีมนี้แหละครับเป็นทีมที่จะมีทีมใดทีมหนึ่งหลุดไปแล้วตอนนี้แมนยูสุ่มเสี่ยงเหลือเกินจากอาการบาดเจ็บของผู้เล่นจากอาการเหนื่อยล้าจากความเฟอะฟะที่เกิดขึ้น สองสาม นัดติดต่อกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันคือความกดดันที่มองไม่เห็น ในขณะที่สองทีมอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตามกันอยู่แต้มเดียวแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะแข่งมากกว่าอขออภัยจะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดคล้ายกับแมนยูที่แข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลหนึ่งนัด ตอนนี้ผมว่าคนในแมนเชสเตอร์คงไม่รู้ว่าเชียร์กันเองบ้างหรือเปล่านะครับแต่คนที่นอกเมืองนี่เชียร์ให้สองทีมนี้พ่ายแพ้แน่นอนนะครับเพื่ออันดับที่ดีกว่าและนี่คือเรื่องราวพรีเมียร์ลีกสนุกๆในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคลิปนี้ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรออกความเห็นกันมาได้เลยนะว่าแมตช์นี้นิวคาสเซิลควรแพ้แล้วจริงหรือเปล่าอาร์เซนอลทำได้สมศักดิ์ศรี เหตุผลของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮาแลนด์ทำไมไม่ยิงเองความพ่ายแพ้ของแมนยูทุกอย่างมีเรื่องให้พูดคุยได้หมดเลยครับคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามากับพวกเราเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ